สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สองแควยามเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ 4 กันยายน 2556 นะครับ เช่นเคย วันนี้ผมวีรพงศ์วินรงค์นะครับ พร้อมคุณมาริสาเครือญาติ ก็รับหน้าที่มาพูดคุย
ค่ะ
มาสาธยายมาเล่าเรื่องนำเอาเรื่องราวต่างๆ
อืม
ที่เกิดขึ้นมาพูดให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
ค่ะ วันนี้ก็ยังคงมีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ
นะฮะ
ในช่วงของสองแควยามเช้า โดยเฉพาะเรื่องของคอเหล้า
ฮะ
โอ้วันนี้ขึ้นราคาแล้วนะ
อืม ครับ
ใครที่เป็นนักดื่มทั้งหลาย
<laughs>
<laughs> ปรับกันตลอดนะคะ แต่เรื่องราวของยอดขายมันก็ไม่ตกเท่าไหร่นะ
ไม่ลดใช่ไหม
ใช่ คนที่ชอบก็แพงยังไงก็ซื้อค่ะ
นะฮะ ก็อาจจะมีวิธีการตลาดที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
นะฮะมีเรื่องในท้องถิ่นนะฮะซึ่งฝ่ายข่าวของเรานี่ก็น่าจะมีการนำเสนอไปบ้างแล้วนะฮะเรื่องของ
ค่ะ
ราคาอาหาร มันได้รับผล
ปรับตัวสูงขึ้น
เขาบอกว่าได้รับผลกระทบจากราคาก๊าซหุงต้ม
ค่ะ
นะฮะ
บางที่ก็ไม่ขึ้นหรอกขายเท่าเดิม แต่ว่าลดในเรื่องของปริมาณลง
มันอาจจะยังขึ้นไม่แพงไงคุณ
ค่ะ
แต่ถ้าทุกอย่างมันปรับตัวสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าผลกระทบที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือพี่น้องประชาชน
ค่ะ ได้รับความเดือดร้อน
นะฮะ
นะคะอ่ะวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวของ รับเชิญยามเช้าวันนี้นะคะกับโครงการ To be number one นะคะจะมาพูดคุยเรื่องอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอแน่นอนในช่วงของรับเชิญยามเช้าช่วงท้ายรายการค่ะ
ฮะ เดี๋ยวได้พูดคุยกันนะฮะ และก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะน่าจะร่วมสนุกนะคุณวริษานะฮะเพราะว่า
อืม เกริ่นๆไว้ก่อน
มีบัตรรับประทานอาหารเป็น
ค่ะ
gift voucher จากร้านอาหารเกาหลีแท้นะฮะ Kimju นะฮะคิม
ค่ะ
จูนะฮะเป็นบัตรของขวัญเนี่ยมูลค่า500บาทแต่เดี๋ยวเอาไว้สักช่วง2หรือช่วง 3 นะฮะ
อ่า ใช่ ห้ามพลาด ห้ามพลาด อันนี้บอกไว้ก่อน
2รางวัลนะฮะเดี๋ยววันนี้เราแจกในรายการนะครับซึ่งเป็นบัตรรับประทานอาหารจาก Kimju นะฮะอาหารเกาหลีสูตรราชสำนัก
ค่ะ
น่าสนใจไหม
อยู่ที่นะคะโลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาท่าทอง
ใกล้ๆนี่เอง นะฮะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลนะฮะใกล้ๆสำนักงานเรานี่เอง
ค่ะ มาดูที่เรื่องราวของอากาศกันก่อนนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนเหมือนกัน เพราะอุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ที่ประมาณ 33 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียสค่ะ ฝนฟ้าคะนองไม่เยอะนะคะ 40% ของพื้นที่ ส่วนความชื้นสัมผัส 93% แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็น 10 กิโลเมตรค่ะ
ฮะ
ยังคงที่จะมีฝนตกลงมาบ้างในระยะนี้แต่ว่าไม่เยอะนะ ต้องบอกเลยว่าระดับน้ำในเขื่อนหลายๆเขื่อนเลยตอนนี้ก็บอกว่าปริมาณน้ำไม่ถึง 50% ของความจุอ่าง
อืม
แล้วก็อาจจะเกิดวิกฤตในเรื่องราวของภัยแล้งที่มันจะตามมา
ครับ
น่าเป็นห่วงเหมือนกัน อยากให้ตกลงมา เยอะๆนะ
อ่ะ
เพราะว่า